วันนี้น้องมดจะพามาเก็บไข่น้องไก่สดๆพี่ๆนะคะ บอกกันว่าชอบเวลาตอนน้องมดเก็บไข่ไก่มากเลยค่ะซึ่งน้องมดเองก็ชอบเวลาตอนเก็บไข่เก็บทุกวันเลยค่ะ และไข่ที่น้องไก่ไข่ไว้ให้ก็สะอาดมากเลยค่ะ ตอนที่น้องมดเก็บไข่อยู่น้องไก่ก็กำลังกินอาหารกันอยู่เลยค่ะ น้องมดก็เปิดน้ำรดน้ำในสวนกันหน่อยเติมน้ำให้กับน้องไก่ตามจุดต่างๆ และต้นตะขบที่ปลูกไว้นะคะ ตอนนี้ก็ออกผลแล้วค่ะ ต้นนี้โตไวมากเลยค่ะ พอๆกับต้นมะละกอเลยนะคะ และน้องมดก็แวะมาเก็บไข่เพิ่มอีกโรงเรือนหนึ่งนะคะ ไข่ที่ได้มานะคะ ก็เกือบล้นตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะขึ้นไปจัดส่งที่ร้านกันเลยค่ะ ส่วนมากน้องมดจะขึ้นไปร้านตอนช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าจะให้อาหารน้องไก่เสร็จแล้วก็เก็บไข่ไก่แล้วก็ยกไข่ขึ้นมาส่งที่ร้านด้วยค่ะ มาถึงก็เช็ดทำความสะอาดนิดหน่อยนะคะ จัดใส่แผง เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปช่วยหน้าร้านกันหน่อยนะคะ ลูกค้ามาซื้อน้ำน้องมดก็ช่วยยกขึ้นรถกันเลยค่ะ น้องมดชอบอาชีพแม่ค้าบริการมากเลยค่ะ
และ
ข้างๆร้านนะคะ ก็มีปลูกต้นฟักทองไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ออกลูกเต็มเลย เดี๋ยวรอให้ลูกใหญ่ก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะมาเก็บให้ดูกันค่ะ ช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศที่ร้านก็จะครึกครื้นนิดนึงค่ะ ซึ่งน้องมดนะคะ ก็ขึ้นมาช่วยงานที่ร้านจนมืดเลยค่ะทำทุกอย่างชอบมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีพี่ๆ FC นะคะกำลังหาที่พักเลยมาที่ร้านน้องมดบังเอิญมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาอุดหนุนด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากช่วยงานที่ร้านเสร็จนะคะ น้องมดก็จะกลับมาอาบน้ำค่ะ ก่อนนอนนะคะ ก็จะไม่ลืมมาร์กหน้าเลยน้องมดใช้มาร์กวิซีตัวนี้เลยค่ะ น้ำมาร์กเขาเยอะมากเลยนะคะ เทียบเท่ากับเซรั่ม1ขวด มาร์กทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ เป็นสิวก็มาร์กได้ค่ะ ช่วยกระชับรูขุมขนหน้าชุ่มชื้นค่ะ หลังมาร์กเสร็จไม่ต้องล้างหน้าออกนะคะ สามารถทาครีมบำรุงเซรั่มต่อได้เลยค่ะ